อืม ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอคนนี้คือใคร เธอคนนี้คือนางเงือก เธอมาที่โลกมนุษย์บ่อยมาก ยิ่งกว่าเธอไม่ค่อยกลับไปโลกของตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าโลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะ อาชีพของเธอก็คือเป็น เป็นนักว่ายน้ำ เธอชอบการว่ายน้ำมากๆ เธอชอบมาว่ายอยู่ที่สวนสาธารณะบ่อยๆ ถ้าเธอไม่ได้ไป ถ้าเธอไม่ได้ไปโลกนางเงือก เธอคนนี้มาอยู่ที่โลกมนุษย์ได้สักได้แค่ อืม ประมาณสามเดือน เธอเช่าโรงแรมอยู่ เธอเช่าโรงแรมอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ค่าเช่าก็ไม่ค่อยแพงมาก แถมเธอยังมีรถขับอีกด้วย แค่สามเดือนมันไวไปหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นเลย เธอจริงๆ เธอมาอยู่ที่นี่เธอเริ่มศึกษาหาข้อมูลว่าจะทำกำไรเงินได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เธอศึกษาไปศึกษามาเธอก็เลยเป็นนักว่ายน้ำ แล้วเธอก็ได้เงินเยอะก็เลยมันก็เลยไวมากๆเพราะเธอไปแข่งวันครั้งละหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ทีละครั้ง หนึ่งเดือนสี่ครั้งก็ว่าง่ายๆนะว่าสัปดาห์หนึ่งหนึ่งครั้ง แถมเธอได้ยังได้ออกรถรถสวยๆขับอีกด้วย เธอก็ขับรถไม่ค่อยเป็น แต่เธอก็พยายามขับ เธอขับรถไม่ค่อยเก่ง แต่เธอสามารถขับได้อยู่นะ เธอไม่ค่อยมีเพื่อนหรอก เพราะว่าเธอกลัวคนอื่นจะรู้ว่าเธอเป็นนางเงือก ถ้าคนอื่นรู้ เธอต้องซวยแน่ๆ แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะ รู้ไหมทำไมล่ะ ก็เพราะว่าหนึ่งวันเธอต้องมาแช่น้ำสักสองชั่วโมง แต่ว่าโรงแรมอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำด้วย เธอก็เลยเลือกสระว่ายน้ำแห่งนี้ เธอก็ค่อยๆว่ายน้ำไปสักสองชั่วโมง ให้ตัวมันไม่แห้ง แต่ทุกคนสงสัยแล้วสิ ว่าทำไมไม่กลับไปเป็นนาง ทำไมมันไม่เป็นนางเงือก ก็เพราะว่าคาถามันดียังไงล่ะ เธอต้องกลับไปที่มหาสมุทรของเธอเท่านั้นถึงเธอจะกลายเป็นนางเงือก หรือแม่งก็พูดง่ายๆนะก็คือ เธอต้อง เธอต้องกลับไปที่มหาสมุทรก่อน เธอถึงจะเป็นนางเงือกได้ เธอสนุกมากเลย แต่ว่าใครจะไปคิดหรอว่าเธอจะมีใครรู้หรือไม่มีใครรู้ จริงๆนะมันก็มีอยู่คนหนึ่งรู้แหละ แต่ฉันขอไม่บอกหรือกัน เดี๋ยวค่อยไปเปิด อี พี ที่ที่สอง เธออายุ สิบแปด ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียน Burger Hat New School โรงแรมของเธอเป็นอยู่ศูนย์กลางเมือง เธอต้องระวังอย่างมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ การเป็นนางเงือกมาอยู่บนโลกมนุษย์อะ มันก็ต้องผ่านอุปสรรคไปมากมาย เหตุผลที่เธอต้องแช่แล้วก็ถ้าตัวไม่แห้ง เธอก็ต้องแช่อยู่ดี เพราะว่าเธอจะต้องลบกลิ่นสาบของนางเงือกออกไป แต่ว่าเธอก็กินได้ปกติยกเว้นปลา แต่ว่าอาหารที่เธอชอบที่สุดบนโลกมนุษย์หรอก็คือ เดี๋ยวฉันจะพาไปเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวดีกว่า หิวข้าวจังเลย ร้านอาหารโปรดของเราน้อยขับรถไม่ได้ขับได้แล้วโอ้ยขับรถก็ไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วย ไม่ไปดีกว่า เอ้ย อย่าชนนะ นั่งนั่งถึงละ วัดกะฮาร์ดมอลได้ถามว่าเธอมีตังค์เหลือไหม ก็มีแหละเธอสักอย่าง สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีจ้า อันนี้เป็นบริการ ต้องมาส่ง ต้องมาสั่งตรงนี้แต่พี่เขาจะเอามาเสิร์ฟให้เอาเหมือนเดิมค่ะ โอ้ได้เลยจ้ะ โอ้ได้แล้วไวจัง ที่ห้างเนี้ยไม่ค่อยมีคนมาหรอก เพราะเขาเพิ่งเปิด อร่อยจังเลย ยำไปกินฝั่งนู้นดีกว่า เบอร์เกอร์อยู่ฝั่งนู้น อร่อยจัง กลับบ้านดีกว่า เอ้ย รถฉัน ไม่น่าเลย อ่าไอ้ยายายนะ ขับรถกลับบ้านดีกว่า ฉันยิ่งขับรถไม่ค่อยเก่งอยู่พอดีเลยโอ้ยรีบขับรถรีบขับรถกลับบ้านดีกว่า โอ้ยตัวเริ่มแห้งแล้วนี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย รีบไปดีกว่า รู้ไหมล่ะว่าทำไมเธอถึงกลับมาอยู่ในเมืองนี้ได้ ก็เพราะว่า เธอมีคนช่วยล่ะ อืมตัวนั้นเป็นปลา เธอเป็นปลาที่ฉลาดมาก โอ้ยขอแช่น้ำสักสองชั่วโมงแล้วกัน โอ้ยครบสองชั่วโมงแล้วนี่นะ รีบไปนอนเลย รู้สึก เพลียนิดนึงแต่ไม่เป็นไรรู้สึกห่วงละ รีบกลับบ้านดีกว่า อ่ะอ่ะอ่ะโอ๊ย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 ดีนะลงน้ำทัน ไอตัวเด้งดึงนั้นมันทำให้ฉันสปริงแบบนี้หลายรอบมากเลย เธอก็เลยกลับบ้านไปนอน กลับบ้านไปนอนดีกว่า ฟี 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 เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดดีกว่าฮะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราคิดว่า เรานะจะไปกินข้าวจะกลับเมืองตัวเองสักแป๊บหนึ่งดีกว่าแค่แป๊บเดียวค่ะ โอ้ย ใครเนี่ย หรือว่าเขาจะจับได้ว่าเราเป็นนางเงือก หนีดีกว่า รถฉันยังอยู่ใช่ไหม เออสวัสดีครับผมแฟนคลับพี่นะครับเออสวัสดีค่ะน้องผมไปเลยนะครับเออผมบอกแค่นี้เองเหรอใช่ครับ จ้า อืมงั้นเดี๋ยวเราว่าวันนี้รู้สึกนั่งรอรถเมล์ดีกว่า ขอแช่น้องสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน จะได้รู้สึกโอเคขึ้นหน่อย ตามมาทำไมเหรอคะ อ๋อ ไม่มีอะไรครับ เป็นแค่แฟนคลับเฉยๆครับ อ๋อ โอ้ยสองชั่วโมงแล้วเหรอ เล่นสไลเดอร์สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน งั้นเดี๋ยวว่าวันนี้เรา เราไปกิน เราไปที่บ้านดีกว่า เอ้ย ถึงบ้านละ ถ้าเรามาอยู่ที่บ้านเราก็จะผมสีเปลี่ยนแบบนี้แหละ อันนี้เป็นเมืองของนางมนุษย์นะ เอ้ย เป็นเมืองของนางเงือกนะ คนที่อยู่บนบกก็จะเป็น เป็นนางเงือกเหมือนกันแหละ แต่ก็แค่เป็นขา มันจะมีขาคน แต่ว่าถ้าอยู่ในน้ำก็จะเป็นนางเงือก แต่ว่าบางคนที่ไม่ บางคนที่ไม่ได้เป็นนางเงือกอยู่เช่น กลุ่มนู้น อ่า เป็น อ่า เราต้องรอครูดาวสักนิดนึงนะ แต่ว่าใครไม่เป็นนางเงือกก็ ก็ต้องระวังคนนั้นไว้ รู้สึกได้กลับมาที่บ้าน รู้สึกดีจัง โชว์ skill ความว่ายน้ำเร็วของเราดีกว่า อืม ว่ายเร็วเวอร์ นี่คือเกาะอีกเกาะหนึ่งนะ ชื่อว่าเกาะอะไรก็ไม่รู้แหละ นี่ไง ถึงละ ต้องรอให้มันแห้งแป๊บนึงนะ นี่ไงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว นี่เป็น อันนี้เป็นเกาะที่เอาไว้แช่น้ำพุร้อน ฉันจะ เฉพาะเขานี้จะมีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น บ่อน้ำเหมือนกันแหละ เป็นบ่อที่ฉัน ขึ้นไปแล้วก็ ปรับตัวเป็นคนไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะ รีบขึ้นภูเขาดีกว่า ฉันไม่รู้นะว่าเขาจะแก้ไขหรือยังอะ แต่ถ้าเท่าที่ฉันรู้นะ อาจจะยังไม่แก้ไขก็ได้ เพราะว่าเคยมีมนุษย์เข้ามาน่ะ ฉันก็เลย แต่ตอนนั้นฉันไม่รู้อยู่ไง โอ้ยปีนเขาก็ไม่ค่อยเป็น เฮ้ยยังอยู่ใช่ไหมอะ จริงด้วยยังอยู่ บ่อน้ำพุร้อนเนี้ย ฉันชอบมานั่งมากเลยนะ เอ้ยฉันชอบมา มาเป็นนางเงือกที่นี่มากเลยนะ รู้สึกอุ่นใจสบายดีอะ รู้สึกดีจังเลยอะ อ้าวเดี๋ยวสิ ฉันจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วสิ อ๋อ ฉันชื่อว่าสมูทตี้หรือ ฉันชื่อสมูทตี้นี่นา แต่ว่าฉันจำไม่ได้ว่าอยู่บนในโลกมนุษย์ฉันชื่อว่าอะไร หรือว่าชื่อสมูทตี้นะ เธอเป็นคนที่ชอบจำชื่อตัวเองไม่ได้ เพราะเธอมีสองชื่อ ชื่อที่ฉันบอกไปตอนนั้น แล้วก็ชื่อนี้ ชื่อคิตตี้เอาไว้ใช้กับโลกมนุษย์ ชื่อชื่อหนึ่งเอาไว้ใช้กับโลกนี้ น้องลืมไปชื่อ ชื่อคิตตี้เอาไว้ใช้กับโลกมนุษย์นี่นะโอ้ย ลืมอีกละ ฉันว่าแต่เราเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้วแหละ รู้สึกคิดถึงบ้านตัวเอง ออกไปก่อน ที่นี่มีประตูให้ออกด้วยนะ กลับบ้านดีกว่า โอเคนะคะทุกคนสำหรับทุกคนชอบเรื่องนี้นะคะ พี่ลืมชื่อตัวละครทุกคนไม่ใช่อะไรหรอก พี่ลืมชื่ออะเอาเป็นว่าชื่อสมูทตี้แล้วกันนะ ใครดูจบก็ช่วยบอกคำถามนะทุกคน ใครดูจบช่วยตอบคำถามให้พี่หน่อยนะว่า นางเงือกตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะคะทุกคน ถ้าใครดูจบนะ ต้องดูจบนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยสมูทตี้เนาะใช่ไหมสมูทตี้โอเค ไม่ลืมบอกอ่ะ ต้องดูให้จบนะ ต้องดูให้จบนะ เออ พี่บอกเลยต้องดูให้จบ บ๊ายบาย